สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่สำคัญกัน โดยทางการของยูเครนนั้นสามารถซุ่มโจมตีขบวนคอนวอยรถถังของทางรัสเซียได้เป็นผลสำเร็จ ส่งผลให้กองทัพรัสเซียนั้นได้สูญเสียรถถังยานเกราะและทหารอีกจำนวนหนึ่งนะครับ นอกจากนี้เรายังจะไปติดตามสถานการณ์การรบในแต่ละพื้นที่ และจะมีข่าวเด่นๆอะไรกันบ้างนะครับ ในวันนี้ถือได้ว่ามีความเคลื่อนไหวกันมากเลยทีเดียว เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่กันก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นที่บริเวณเมืองอาฟดีอีฟกาครับ โดยทางการของรัสเซียนั้นพยายามบุกเมืองนี้อย่างต่อเนื่อง มาเป็นระยะเวลาหลายเดือนแล้วนะครับ ถ้าเราจะสังเกตจากลูกศรจะเห็นได้ว่ารัสเซียนั้นพยายามบุกเมืองนี้จริงๆครับ อย่างไรก็ตามกองทัพรัสเซียนั้นก็ประสบกับความล้มเหลวเรื่อยมา โดยไม่สามารถบุกยูเครนเข้า ซึ่งเมื่อวานนี้กองทัพรัสเซียก็ได้ส่งขบวนคอนวอยรถถังยานเกราะเข้ามา แต่ทว่าก็ถูกทางการของยูเครนดักซุ่มโจมตี จนทำให้ขบวนรถถังดังกล่าวถูกซุ่มโจมตีเสียหายยับเยินเลยครับ และนี่ก็คือภาพจากสนามรบที่แนวหน้า โดยทางการของรัสเซียนั้นได้ส่งรถถังยานเกราะมารวมกันประมาณ 6 คันนะครับ หลังจากที่รถถังของพวกเขานั้นแล่นไปทับกับระเบิด ก็ถูกทางการของยูเครนใช้ปืนใหญ่สนามยิงซ้ำ จนทำให้ยานเกราะรถถังกลุ่มนี้นะครับเสียหายอย่างหนัก มีรายงานว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้สูญเสียรถถังไปจำนวน 2 คัน และยานเกราะแบบ BMP อีกจำนวน 2 คัน ส่วนทหารราบที่มากับรถถังนั้นก็เสียชีวิตไปอีกจำนวนหนึ่งครับ ซึ่งก็ถือได้ว่ายูเครนนั้นสามารถตั้งรับได้อย่างเหนียวแน่นในบริเวณเมืองอัฟดีอีฟกา นอกจากนี้ยูเครนนั้นก็ยังพยายามกดดันกองทัพรัสเซียอย่างต่อเนื่อง โดยพวกเขานั้นพยายามที่จะยึดถนนเส้นสำคัญของทางรัสเซียในเมืองอัฟดีอีฟกาอีกด้วยครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูการรบกันบริเวณพื้นที่ของเมืองบักมุตกันต่อนะครับ โดยทางการของยูเครนนั้นพยายามโหมบุกกองทัพรัสเซียในบริเวณทางตอนใต้นะครับ โดยเฉพาะการรบกันที่หมู่บ้านอันดีอีฟกาทางการของยูเครนก็สามารถทำผลงานได้ดี โดยพวกเขานั้นสามารถเคลื่อนทัพเข้าไปยังหมู่บ้านได้แล้วครับ นอกจากนี้ยังมีข่าวว่ากองทัพยูเครนนั้นได้ส่งกำลังพลแบบพลล่มและหน่วยทหารราบยานเกราะเข้าโจมตีกองทัพรัสเซียในบริเวณพื้นที่ของ2หมู่บ้านนะครับ นั่นก็คืออันดีอีฟกาและเมืองคีตชิปยาครับ ซึ่งจากภาพสนามรบในแนวหน้านั้นจะเห็นได้ว่ากองทัพของทางยูเครนได้ส่งรถถังเข้าไปเคลียร์สนามเพาะบริเวณรอบๆเมืองบาร์มุตโดยเฉพาะการรบกันทางตอนใต้ถือได้ว่ากองทัพยูเครนนั้นสามารถทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องครับ ส่วนการรบกันบริเวณพื้นที่ของโอลิครีฟนั้นทางกองทัพรัสเซียพวกเขาก็ได้ถอนตัวออกจากหมู่บ้านโลโบไทไปทั้งหมดแล้วครับเนื่องจากว่าถูกกองทัพยูเครนนั้นกดดันอย่างหนักนอกจากนี้ทางกองทัพยูเครนพวกเขายังได้พยายามตีด้านข้างของกองทัพรัสเซียต่อไปโดยมีเป้าหมายที่จะขยายหน้าแนวรบให้กว้างมากขึ้นเพื่อที่จะให้กำลังพลสำรองของทางยูเครนนั้นสามารถเดินทางเข้ามาเสริมกำลังสำหรับการรบในบริเวณนี้ได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับต่อมาการรบกันในบริเวณพื้นที่ของเคอร์ซอนนั้นกองทัพยูเครนก็ยังคงตั้งมั่นกองกำลังทหารเอาไว้ที่หัวหาดเช่นเดิมนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้กองทัพของทางยูเครนนั้นพวกเขายังไม่สามารถส่งอาวุธหนักข้ามลำน้ำไปได้มากพอจึงทำให้การรุกทางด้านนี้ต้องหยุดชะงักลงครับและยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 21 สิงหาคมทหารราบก็เสียชีวิตไป 460 นาย รถถัง 12 คัน ยานเกราะ 14 คัน รถขนส่งทางการทหาร 12 คัน ปืนใหญ่สนาม 19 กระบอก ระบบจรวดหลายลำกล้อง 2 ระบบ และเฮลิคอปเตอร์ 2 ลำครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่ากองทัพยูเครนนั้นสามารถทำลายปืนใหญ่สนามของทางรัสเซียได้มากเลยทีเดียว ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากว่าปืนใหญ่สนามของทางฝั่งตะวันตกนั้นจะมีระยะยิงที่ไกลกว่าและมีความแม่นยำกว่า นอกจากนี้กองทัพยูเครนยังได้รับเรดาร์ตรวจจับวิถีกระสุนปืนใหญ่ที่มีความทันสมัย สิ่งนี้ถือว่าเป็นหัวใจหลักที่ทำให้กองทัพยูเครนนั้นสามารถเก็บปืนใหญ่สนามของทางรัสเซียได้เป็นจำนวนมากครับเอาละครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้รับทราบการรบในพื้นที่ของทางยูเครนไปแล้ว ทีนี้เรามาดูข่าวอื่นที่น่าสนใจกันต่อเลยนะครับ ซึ่งประเด็นแรกที่เราจะไปพูดถึงเราจะไปดูกันว่าอาวุธหนักของแต่ละฝ่ายในปัจจุบันนี้เหลือกันอยู่ฝั่งละเท่าไหร่นะครับโดยทางรถถังนั้นกองทัพรัสเซียเหลืออยู่ประมาณ 1,400 คัน ส่วนทางการของยูเครนปัจจุบันนี้พวกเขามีรถถังประมาณ 1,500 คันครับซึ่งก็มากกว่ากองทัพรัสเซียอยู่ 100 คัน ส่วนปืนใหญ่สนามนั้นกองทัพรัสเซียเหลืออยู่ 1,900 กระบอกส่วนทางการของยูเครนนั้นเหลืออยู่ 1,100 กระบอกครับถึงแม้ว่ากองทัพยูเครนจะเสียเปรียบเรื่องจำนวนสำหรับปืนใหญ่สนามของทางรัสเซียแต่ทว่ามันก็ไม่ได้มากมายเหมือนช่วงต้นสงครามนะครับนอกจากนี้ปืนใหญ่สนามของทางยูเครนนั้นยังมีความได้เปรียบในเรื่องของความแม่นยำและระยะยิงสิ่งนี้จึงทำให้ยูเครนนั้นมีประสิทธิภาพการยิงที่มีความสูสีกองทัพรัสเซียถึงแม้ว่าปืนใหญ่สนามของทางยูเครนจะมีจำนวนที่น้อยกว่าก็ตามครับ และสุดท้ายนะครับในเรื่องของระบบจรวดหลายลำกล้องนั้นปัจจุบันนี้กองทัพรัสเซียก็มีระบบจรวดหลายลำกล้องที่อยู่ในยูเครนประมาณ 741 คัน ส่วนทางการของยูเครนนั้นเหลือระบบจรวดหลายลำกล้องอยู่ที่ 427 คัน และถึงแม้ว่ายูเครนนั้นจะมีอาวุธชนิดนี้น้อยกว่ากองทัพรัสเซียมากถึงครึ่งหนึ่งแต่ก็ยังโชคดีที่ว่าระบบจรวดหลายลำกล้องบางรุ่นของทางยูเครนนั้นมีระยะยิงที่ไกลมีความแม่นยำกว่าทางรัสเซียมากโดยเฉพาะระบบจรวดหลายลำกล้องแบบ M142 ไฮมาร์ซึ่งพวกมันก็สามารถสร้างผลงานที่ดีในยูเครนได้อย่างต่อเนื่องครับ เอาละครับคุณผู้ชมสำหรับเรื่องสุดท้ายในวันนี้แอดมินจะมาอัปเดตเรื่องเครื่องบินรบแบบ F-16 ของทางยูเครนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกสักเล็กน้อยนะครับโดยทางเดนมาร์กนั้นยืนยันแล้วว่าจะส่งมอบเครื่องบินรบแบบ F-16 ให้กับทางการยูเครนแน่นอนแล้วจำนวน 19 ลำครับส่วนทางด้านเนเธอร์แลนด์นั้นถึงแม้ว่าพวกเขาจะยังไม่ได้ออกมาประกาศว่าจะมอบให้กับยูเครนจำนวนกี่เครื่องแต่ว่าทางการของเนเธอร์แลนด์นั้นก็มีเครื่องบินรบแบบ F-16 ประจำการอยู่ในคลังของตนอยู่ 42 เครื่องครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับยูเครนนะครับเพราะว่าโครงการ F-16 นั้นยูเครนก็พยายามที่จะดันมานานครับและในปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาใกล้เคียงที่จะเป็นความจริงเข้าไปทุกทีแล้วครับส่วนเครื่องบินรบอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับยูเครนก็คือเครื่องบินรบแบบกริปเพนนะครับตัวนี้แอดมินก็ชอบเช่นกันเพราะว่ามันเป็นเครื่องบินรบขนาดเล็กต้องการการบำรุงรักษาที่ต่ำนอกจากนี้มันยังสามารถใช้ถนนเป็นรันเวย์ได้อีกด้วยสิ่งนี้เหมาะมากๆสำหรับกองทัพยูเครนครับไม่ว่าจะเป็นภารกิจสกัดกั้นทางอากาศการโจมตีภาคพื้นดินหรือแม้กระทั่งการโจมตีเรือรบเครื่องบินรบแบบกริปเพนก็สามารถทำได้เพราะว่าระบบอาวุธของพวกมันก็ไม่ธรรมดาครับไม่ว่าจะเป็นจรวดอากาศสู่อากาศแบบมีเทอร์ระเบิดความแม่นยำสูงที่นำวิถีด้วยเลเซอร์หรือแม้กระทั่งขีปนาวุธแบบ RBS-15 ที่สามารถโจมตีเรือรบได้อย่างแม่นยำในระยะไกลได้อีกด้วยซึ่งอาวุธเหล่านี้เครื่องบินรบแบบกริปเพนนั้นก็สามารถติดตั้งได้อย่างสบายครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับกองทัพอากาศยูเครนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทีมงานของเราก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ